สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Shiyu Defense ใน patch 1.5 ในช่วง Banner Astra Yao กันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างจะ โหด แล้วก็ไม่ต้องใช้งานเลยมากมายครับ ค่อนข้างจะใช้งานง่ายพอสมควรเนาะ วันนี้อาจจะป่วยๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง มาเล่นดูนะฮะว่า ตัวของ Astra Yao เนี่ยเหมาะกับ ตัวไหนบ้างจริงๆ คือแบบแม่งใช้ได้ทุกแบบสถานการณ์เลย ขอแค่ว่าเป็นตัวที่ เป็น DPS ที่ทำ damage ได้แรงๆหน่อยก็ Astra Yao ก็ถือว่าเป็นตัวที่ buff ทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากเลย นะครับ โอเคว่างั้นเดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า ใน ตัวระดับแรกที่เล่นเนี่ย 04นะจะเล่นอะไรดี มันจะมีไฟกับ Physical Ice กับ Physical ผมจะชอบลืมตรงนี้แหละ ถ้าไฟกับ Physical เนี่ย ไฟกับ Physical งั้นผมใช้เป็นไอ้นี่แล้วกัน เป็นเซตของ ตัวอย่างถ้าเป็นไฟ Physical จะใช้เป็น Astra Yao กับ ตัวของ Lighter ก็ได้เลยใช้เป็น
We really harmonize.
ตัวของ Astra Yao กับตัวอื่นๆก็ได้ หรือว่าจะเป็น นี่
I'm here, so we're good.
ตัว Lighter กับ Combo Anomaly 2 ตัวนี้ จริงๆเดี๋ยวผมลองใช้เป็น ในเซตแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวธรรมดาก่อน ใน basic ก็คือ stun แล้วก็ Anomaly จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ stun ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยผมจะใช้เป็น จริงๆไม่ต้องใช้เป็น Physical หรือว่าตัวน้ำแข็งเป็นตัวอย่าง ของตัวมิยาบิก็ได้ แต่ว่า มิยาบิก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัว Physical ไม่ใช่ Physical เป็นตัว Ice เหมือนกัน นะครับ ก็คือ 2 เซตเนี้ยจะใช้ก็ได้ Astra สามารถที่จะใช้ได้ใน 2 ทีมทั้งคู่เลย นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในแบบของ Anomaly แบบธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวสลับ ให้ Astra Yao ไปอยู่ใน ตัวอันนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่า stage ต่อไปมัน รับได้นะครับ
What? Come on.
อันนี้วิธีเคลียร์ง่ายๆของตอนแรกคือก็ใช้ไอ้นี่แหละ ใช้ตัวหนูเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าเวลามัน combo ขึ้นมามันจะง่ายสุด จริงๆไม่ต้องใช้ Lighter แบบว่าคอย stun ก็ได้นะ เพราะว่า ไม่จำเป็น แต่ว่านี่คือแบบว่า Lighter มันเป็นตัวที่เล่นสนุกมากกว่า ก็เลยใช้อย่างนี้ เอาแบบเร็วๆเลยก็อย่างนี้ คลิกค่า burn แล้วก็ปั่นไป
Want some more?
แต่ตัวนี้แม่งหลบเก่ง
I'll make it painless.
Why aren't you laughing?
Who's the hunter and who's the prey?
โอเค นี่ก็ลอง stun เลยแล้วกัน เพราะว่า patch ใหม่ตั้งแต่ไม่ได้ทำวิดีโอมาก็คือว่ามันเปลี่ยน รูปแบบของการใช้ ulti แล้ว ก็คือทุกตัวมี ulti แยกกัน อัด ulti ใส่
The final act begins now.
ulti ต่อ
My pleasure.
ไม่ยอมโดน
Careful. <laughs> I bite. Good.
Let's light it up.
Sure. Oops, sorry.
The flames follow my flow.
โอเค ไม่ได้ดูเวลาใช้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่ใช้เวลาไปเท่าไหร่ละ ประมาณเกือบ2นาทีก็ ประมาณนึง ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ โอเคสำหรับ Astra Yao เนี่ย skill กดเวลากดคลิกซ้ายมันจะรวบคล้ายๆของนิโคลนิดนึง แต่ว่าไม่เยอะมาก แล้วก็เวลากดก็แค่กด E พอกด E ปักปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี เป็น
My blade is already
ทุกครั้งที่เราทำ damage เป็น heavy damage เป็นการโจมตีที่เป็นแบบหนักๆเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้สลับตัวได้ระหว่างที่ buff ของ Astra Yao ยังอยู่
Waste of time.
ก็คือง่ายๆก็คือว่า Astra Yao เนี่ย buff damage
I see it.
แค่นั้นเลย แล้วก็ทำให้
It's over.
การ chain combo แบบ Quick Assist มัน ง่ายขึ้นมาก จบละ จากเดิมที่เมยบีมันแรงอยู่แล้วอ่ะ อันนี้มีเป็นW Engine Signature ด้วยนะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเร็วกว่าปกติด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นแบบไหน Electric Ice Ether ถ้างั้นทีมที่เป็นอันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน จะลองเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้วกัน ถ้าเป็นไฟฟ้าเลยใช่ไหม เล่นไฟฟ้ากับ Astra Yao ดูดีกว่า ดูว่า work ไหม
Eradicate all evil. Yukishiro Yanagi, awaiting orders.
หรือไม่งั้นก็ นี่เลยก็ได้ เป็น Anomaly แบบ ใช้ Astra Yao เป็นตัวดัน
We really harmonize.
ไม่ต้องใช้แอมบี้ด้วยซ้ำ
Ready for combat. Is the concert starting?
ตั้งอันแรก
Let's fire it up!
แล้วก็ ยานา กิ
You have my complete secure the perimeter.
โอเค แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น น้ำแข็งใช่ไหมน้ำแข็งก็เป็น stun ตัวธรรมดาก็ได้ หาก่อน บางทีทีมเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ
<laughs> Want a glass of nitro fuel?
ก็เปลี่ยนเป็น ยานากิกับ ซับอีกตัวหนึ่ง ยานากิอยู่ไหนก่อนข้างบน
This is the path I follow.
จริงๆผมไม่ได้บิวตั้งแต่เล่นมาผมไม่ได้บิวไอโซคาคุเลยนะ นิโคก็ได้เนี่ย
Pick me, and I promise you'll learn big.
แต่ว่าเดี๋ยวสลับกัน
Eradicate. Pick me. This is the path I follow.
เพราะจริงเซตเนี้ยถ้าเป็นแอนบี้อ่ะตอนที่เล่นเป็น Deadly Assault ก็สามารถใช้งานได้นะ เป็นน้ำแข็งไป เอา
Want to see the red scar?
แล้วทำไมไปอยู่ทีม2วะเนี่ย
Eradicate all evil.
Let's fire. Sure. Let's go play.
ยานากิ
This is the path. My blade is ready.
โอเค ไป ในทีมนี้มันจะไม่ได้ใช้เป็นพวกไอ้ buff ที่เป็น synergy ของแบบทั้ง3ตัวในแต่ละทีมมันก็จะใช้ได้ไม่ครบเท่าไหร่นะครับ แต่กับ Astra Yao มันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ข้อหนึ่งที่ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่า Astra Yao อ่ะพอเวลา Astra Yao กด คลิกขวาคลิกซ้ายค้างอ่ะค่า stun ขึ้นเยอะอยู่นะ
Secure the perimeter.
แต่มันก็ไม่ได้แบบ สำคัญเลยมากขนาดนั้น มันอาจจะดีแบบสมมุติว่าในทีมเราไม่มีใครที่ ทำ stun ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าแบบแย่ขนาดนั้น ก็เป็นการใช้งานที่พอใช้ได้บ้าง เอาค่า anomaly ขึ้นก่อน อย่างที่จะได้ทำ damage ได้
Waste of time.
Surrender.
My turn. Shoot.
เราใช้กับตัวใหญ่
Ready for a fiery feast?
More fire! Mind and body.
ลืมไปเลยต้องให้ติดค่า disorder ก่อนดีกว่าไม่ยังไม่ติดสถานะเลย เปลือง แล้วก็ ถ้าระหว่างที่สลับอยู่อะ เป็นค่าโจมตีแบบว่าถ้าสมมติว่ามันสามารถที่จะ parry ได้
Waste of time.
ด้วยการแบบใช้เป็น perfect assist นะ
All right, I'll take my
มันก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะแล้วก็ ulti
song is with you.
จะเปลี่ยนจาก การเป็น
My flow.
Quick Assist ธรรมดาเป็น
We press on.
Quick Assist แบบ เป็นเหมือนเป็น combo นะฮะตอนเวลามัน stun อะไรเงี้ย
Yeah! You like that? More fire!
แต่ว่ารู้สึกว่า
Resistance is futile.
มันจะขึ้นแค่ไม่กี่ครั้งเองมั้ง
Need a hand?
ขึ้นแค่ประมาณครั้งสองครั้ง
This party is just getting started!
Where you go?
The stage is mine. <laughs> My
Roger.
โอเค2 นาที ไม่ต่างกันมากครับ
I'm here.
โคกันอันนี้ รวบกัน
There's no time to lose.
อันนี้ก็เล่นแบบ basic ก็ stun จนกว่ามันจะ ติดสถานะ stun แล้วก็ ไปทำ damage ทีเดียว
The cold is silent. No point running! Purging slash!
ใช้ไปเลยแล้วกัน
Yeah.
Weakling.
ทั้งหมดหลอดเลย
There it is. Make way for the undefeated champion!
ตันไป
Ha! Don't get hurt.
You asked for it.
Cut through chaos.
Yeah, yeah.
ปกติมันจะต้องรวบให้มันติด2ตัวแต่นี้แบบ ฆ่าตัวเดียวก็ได้
Fine. Behave yourself.
I see it.
I'm here. You're done.
It's over.
Okay, remember to smile. There's no time to lose.
Gotcha now.
Shadowless blade.
This won't hurt much.
I swear on my blade.
โอเค นี่ก็เป็นแค่ stage 5อะไรยังไม่ค่อยแบบตึงอะไรมากนะครับ แต่ก็ยังเกือบนะ ประมาณนี้เหลือประมาณ1นาทีก็ ไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ โอเค อันนี้เป็น electric กับแต่ว่าอันนี้มันต้านไฟอ่ะ โอเค ต้านไฟก็เดี๋ยวเอาไว้นั่นมาเล่นดีไหม
Want a glass of nitro fuel?
นี่ combo นี้จะแปลกๆหน่อย
Which alias should I use this time?
แต่น่าจะใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ ไอซ์กับอีเทอร์จริงๆก็ใช้เหมือนเดิมได้ เพราะว่ายังเป็น combo อยู่ แต่ว่า astra Yao ก็เดี๋ยวช่วย buff ในนี้แหละ ตามนี้แหละครับ การซับของแอสตานี่น่ากลัวนะเพราะว่า
Found your weakness.
มันทำให้แบบว่าการเล่นมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยอะ เนี่ย คือมันพอเวลามันสลับอะพวกตัวส่วนใหญ่พวกตัวเวลามัน quick assist หรืออะไรพวกนี้
Waste of time.
การโจมตี quick assist มันค่อนข้างจะแบบว่า
Hit him where it hurts.
ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่แล้วอะ
No escape.
หลบดิ
Surrender.
Hurts, don't it?
Press the attack.
ผมต้องใช้ไฟฟ้าก่อนอันนี้
Such provocations don't go unanswered.
ไม่งั้นไม่จบแล้วสิ
Here's a taste of the abyss.
ไม่งั้นค่ามันไม่ขึ้น
Waste of time.
Found your weakness.
สลับกลับไปแอสตาก่อน
Is dedicated to the world.
Wanna know what lurks in the darkness?
Weak spot located.
Feel the power of art!
Just give up.
One strike will suffice!
Careful. It's back. Want some more?
Resistance is futile. Enemies of Section 6 shall pay.
Hit him where it hurts. Now, you're the prey.
In pursuit.
โอเค
Catch the rhythm.
<laughs> ยังไม่ค่อยชินว่าแบบเวลาจะหลบต้องออกจากตอนอยู่ท่ากำลังร้องเพลงอยู่ไม่ต้องกดค้างไว้มั้ง ออก2 นาทีกว่าโอเค
Fine.
ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ซัดไปครับ
Weakling.
เอ้า
Gotcha!
I see it.
Gotcha now.
Shadowless blade.
ซาเลนติได้
Ready! I'll eat everything!
Victory, the only option. There's no time to lose.
Weakling.
Make way for the undefeated champion!
จริงมันเหลือติ่งแค่นิดเดียวแหละ
Buzz off!
แต่ถือว่าค่อนข้างจะ ตายไวเรียบร้อย3 นาทีกว่าด้วยซ้ำอันนี้ ต่อไปน่าจะอันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคยังเป็นไฟกับ น้ำแข็งเนี่ยก็เล่นเซตเนี้ยเซตเดิมเลย อ๋อแต่ว่านี้ ไม่ต้านไฟแล้วใช่ไหม
Wanna.
กลับไปเบอร์นิดไป
Let's fire it up!
เบอร์นี้เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ ไป ก็นิโคจริงๆอะนิโคเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้งานนิโคเยอะมาก ผมรู้สึกว่าใช้นิโคอะ คุ้มกว่าโซกาคุผมไม่ชอบโซกาคุเลยโซกาคุแม่งช้า นิโคเล่นสนุกกว่า
Catch the ribbon.
Press the attack. Resistance is futile.
Need a hand?
บางทีไอ้พอมันจะให้เราสลับเนี่ยมันทำให้เราแบบ อยากสลับตลอด
<laughs> My turn.
ซึ่งบางทีแม่ง ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แทนที่มันจะแบบว่าเล่นได้ ง่ายๆ มันเหมือนมันไม่จบสักที แทง damage เนาะ
Surrender! Enemies of such mistakes shall pay.
โอเคเรากลับไป เบอร์นี้ตีไป
Resistance is futile.
Need a hand?
อุ้ยได้ parry เฉยเลย
My turn.
Surrender!
กลับไป ulti
Weak spot located.
ต้า ไปเบอร์นี้
One strike will suffice.
ulti ไป
Mind and body.
โอเค
I'm here.
เหมือนเดิมครับ รวบ ulti หนึ่งทีไม่ใช่ skill หนึ่งที
Weakling.
ใช้ stack ให้หมด แล้วกลับมาไฟเตอร์ stun ให้แตกก่อน เอาเชี่ย เปลี่ยนตัวทำไมวะ
Shadowless blade. This won't hurt much. Purging
ulti ไป ไม่ขึ้นสถานะก่อน ไม่ขึ้น
I'll
ตีก็ได้
eat
There's no time to lose.
แล้วกลับไป
I'm unstoppable!
อันติต่อยไป
Nothing to it.
The cold is silent.
No point running!
ติดสถานะติด กลับ มา
I see it.
น่าจะตายอยู่นะ ทำไมตาย โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> ถือว่าค่อนข้าง โอเคนะ ก็คือ ตัวของ Astra เนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ย คือมีไอตัวของอย่าง Deadly Assault ที่ค่อนข้างจะ ใช้งานได้ ผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่สำหรับ patch นี้แล้วเนี่ย คือมันค่อนข้างจะ ขายตัวละครค่อนข้างจะมากๆเลย ก็คือแบบตัวไม่ต้องบิวดีอะไรมาก อย่างสาย Anomaly ที่ อาจจะ damage ไม่เยอะมากเนี่ย ก็สามารถที่จะเล่นในบอสที่เป็นตัวที่ต้องตัดขาให้ขามันติดสถานะ 2-3 ขา ให้ได้ก่อน แล้วมันก็จะทำ damage ได้มากขึ้น Astra Yao เนี่ยก็ทำให้ buff ของ การเร่ง ulti หรือว่าการเร่ง damage อ่ะ มันค่อนข้างที่จะ เร็วมากๆ แล้วก็ผ่านได้ง่ายๆเลย นะครับ ซึ่งมันก็เป็นปกติของในแต่ละ patch อยู่แล้วล่ะ มันก็ขายตัวละครใหม่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะ จบออกไป เดี๋ยวให้ดูบิวกันสักนิดหนึ่งก่อนจะไปแล้วกันนะครับ บิวของแต่ละตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นสำหรับคนเล่นรายเดือนนะครับ
This is the path I
แต่ก็ไม่เชิงว่า
I'm here, so we're good.
ทุกตัวจะเป็นอุปกรณ์ที่ เป็น Pay to win หมด อย่างอันเนี้ยคือแบบได้มาเพราะว่าอันนี้สวย ได้มา2อัน ส่วนของอันนี้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะทุ่มค่อนข้างเยอะ ของมิยาบินะครับ stat ก็จะค่อนข้าง หมุน stat ค่อนข้างเยอะมากๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเก็บทรัพยากรไว้ประมาณนึงอยู่ นี่ก็จะเป็นพวก บิวของ ตัว stun ตัวที่ใช้ เมื่อสักครู่ หลายๆ อันนี้ก็ crit rate เนี่ยยังติดเยอะอยู่เลยนะ อย่างพวกตัวของ Anomaly เนี่ยผมยังไม่ได้แบบว่า roll ไปหมุนพวก stat อะไรใหม่เลยนะครับ ของ Astra Yao เนี่ยก็ หมุนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าผมคิดว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ หลากหลายคอนเทนต์อยู่แล้วก็เลยแบบว่า ลงทุนกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็ใช้ <laughs> W Engine ของโซคาคุก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของ Signature ก็ได้ นะครับ เพราะว่ามันไอค่า เงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยคล้ายๆกับของตัวหลักที่เป็น W Engine ของมัน แล้วก็ตัวของ Burnice ก็ จริงๆต้องไป roll เพิ่มด้วยแหละ เนี่ยพวก Anomaly อะไรพวกนี้คือแบบได้บวกไม่เยอะเลย น้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็น Attack เน้นเป็น Attack ก่อน นะครับ เพราะว่ามันไม่มี stat อื่นให้ใช้ แล้วก็ตัวของอย่าง เจนโดเนี่ย ก็ Anomaly ก็มีบ้างครับ มี Anomaly มี Attack แต่ว่าก็ยังบางทีก็ดังได้crit damage เยอะอยู่ นะฮะ เป็น flat stat ซะส่วนใหญ่ด้วย ซึ่งก็ ไม่ได้โอเคอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตัวของนิโคเนี่ยผมบิวเพิ่มมาจากในตอนคลิปก่อนๆค่อนข้างเยอะเพราะว่า คอนเทนต์ อย่าง Deadly Assault เนี่ยค่อนข้างจะต้องการ stat ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวของ W Engine เนี่ยก็ได้ มีอัปเกรดมา อีกขั้นหนึ่ง เป็น signature ของ Nico นะครับ ก็ มีตัวอื่นอีกไหม ตัวอื่นไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ ที่ใช้ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ นะครับ
This is the path I follow.
ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆ ไว้เดี๋ยวก็จะมาเล่นหรือว่ามาพูดคุยให้ได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ